สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camper Van Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถจักรยานยนต์สุดฮอตที่หลายคนรอคอยกันอยู่ กับ Honda Wave 125i รุ่นปี 2026 สีแดงสดใหม่ที่เรียกได้ว่ามีทั้งความสวยความแรงและความประหยัดครบจบในคันเดียว Honda Wave 125i เป็นสกูตเตอร์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทานและประสิทธิภาพสูง โดยในรุ่นปี 2026 นี้ Honda ได้อัปเกรดทั้งดีไซน์และเทคโนโลยีให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นด้วยสีแดงใหม่แบบ Metallic Red ที่เงางามสะดุดตาเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว ทันสมัยและยังคงความคลาสสิกในแบบฉบับของเวฟที่เราคุ้นเคย ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ให้แสงสว่างชัดเจนในทุกสภาพแสง พร้อมไฟท้ายดีไซน์เรียวสวยที่ดูสปอร์ตขึ้นกว่าเดิม ตัวบอดี้ถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น ทำให้ขับขี่ได้มั่นคงทั้งในเมืองและนอกเมือง ส่วนเบาะนั่งก็ถูกปรับให้มีความนุ่มสบาย รองรับการนั่งสองคนได้อย่างดีเยี่ยม มาดูกันที่หัวใจสำคัญของรถคันนี้ นั่นคือเครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซี 4 จังหวะแบบ PGM-FI ที่ให้กำลังแรงขึ้นแต่ยังคงประหยัดน้ำมันเหมือนเดิม จุดเด่นของเครื่องยนต์นี้คือการตอบสนองที่รวดเร็วเมื่อเร่งเครื่อง และมีระบบระบายความร้อนที่ช่วยให้การทำงานเสถียรแม้ขับทางไกล ในส่วนของระบบเกียร์ยังคงเป็นเกียร์วน 4 ระดับที่ใช้งานง่าย และเหมาะสำหรับทั้งผู้เริ่มต้น และผู้ที่ขับขี่เป็นประจำ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโกปิกและหลังแบบสวิงอาร์มช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลไม่สะเทือนจนเกินไปแม้เจอถนนขรุขระ ด้านความปลอดภัย Honda จัดเต็มด้วยระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกและหลังแบบดรัมเบรกเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่หยุดรถ ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ให้ความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ยางขนาดมาตรฐานที่เกาะถนนได้ดีไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัด พูดถึงเรื่องเทคโนโลยีรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่อ่านค่าได้ง่าย มีไฟบอกสถานะต่างๆชัดเจนรวมถึงช่องเก็บของใต้เบาะที่ใหญ่พอจะใส่หมวกกันน็อกหรือของใช้จำเป็นได้สบายๆ สำหรับการใช้งานจริง Honda Wave 125i รุ่น 2026 ถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ทั้งนักเรียนนักศึกษาพนักงานออฟฟิศหรือคนที่ต้องการรถใช้งานประจำวัน ด้วยความประหยัดน้ำมันเฉลี่ยประมาณ 60 กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าขับไกลแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมันเลยครับ ในด้านราคานั้น Honda Wave 125i ปี 2026 เปิดตัวในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 58,000 ถึง 62,000 บาทแล้วแต่รุ่นและอุปกรณ์ตกแต่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพและชื่อเสียงของแบรนด์ Honda โดยรวมแล้ว Honda Wave 125i รุ่น 2026 สีแดงคันนี้คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่สวยงาม สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและความคุ้มค่าในราคาเดียวกันใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ทั้งเท่ ประหยัดและดูดีในทุกมุมมองคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ และนี่คือรีวิวจากช่อง Camper Van Review อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากพวกเราแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ